สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PJ Seafood นะครับ กับเพชรนวลจันทร์ทะเลนะครับ วันนี้พามาดูกุ้งนะครับ อันนี้เป็นกุ้งนะครับ กุ้งตัวเมียนะครับ เป็นกุ้งก้ามกราม ก็คือหลายๆ ท่านอาจจะเลี้ยงกุ้งแม่น้ำนะครับ เป็นกุ้งตัวเมียนะครับ จะกล้ามเล็กนะครับ ตัวจะเป็น สังเกตหัวก็จะเป็นมันๆ แดงๆ นะ มาดูกัน อันนี้คือตัวผู้นะครับ อันนี้เป็นก้ามฟ้านะครับ นะครับ อันนี้คือก้ามฟ้า มาดูกันนะครับ ไซส์ก็อยู่ราว 4 ตัวโล 5 ตัวโลนะครับ ตัวเนี้ยอยู่ราว 2 ขีดครึ่งนะครับ ไซส์ที่ผมกำลังส่งให้ดูเนี่ยนะครับ 4 ตัวโลได้นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ พอๆ กันนะครับ ประมาณ 2 ขีดอัพครับ มาดูกล้ามเทียนกันนะครับ นู่นกล้ามเทียนนี่แข็งแรงมากนะครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำครับ นี่ถ่ายน้ำแล้ว ดูใกล้ๆ ครับ นี่คือกล้ามเทียนนะครับ สวยมากนะครับ เราจะทำพ่อพันธุ์นะครับ ตัวใสกิ้งเลยนะครับ ก็ฝากนะครับ ถ้าใครมีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ก้ามกรามนะครับ หรือว่าสายพันธุ์กุ้งกุลา ก็ติดต่อสอบถามเพชรได้นะครับ ยินดีเลยให้คำปรึกษานะครับ กับทางเพชรนวลจันทร์นะครับ สามารถเลี้ยงกับปลานวลจันทร์ทะเลได้ทั้งหมดนะครับ ที่ผมพูดมา ไม่ว่าจะเป็นกุ้งกุลา กุ้งขาว กุ้งก้ามกรามนะครับ ในนี้คือกุ้งในเนี้ยที่ผมเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงในบ่อน้ำพักนะครับ ไม่ได้เลี้ยงเป็นกิจจลักษณะที่ว่าเลี้ยงเพื่อให้จำหน่าย ไม่ใช่งั้นนะครับ อันนี้เราเลี้ยงเพื่อจะทดลองว่าเขาสามารถอยู่กับปลานวลจันทร์ได้จริงไหมนะครับ อันนี้เราก็เอาแหท่อขึ้นมาจากบ่อพักน้ำนะครับ ก็ฝากไว้ครับ ถ้าใครมีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลานวลจันทร์ทะเลก็จับจองก่อนนะครับ ช่วงเดือนนี้นะครับ ก็คงอาจจะต้องไปรับปลาช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เพราะล็อตแรกก็ขายหมดไปแล้วนะครับ ก็ฝากไว้เลยครับ ถ้าใครมีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลา สายพันธุ์กุ้งก้ามกราม กุ้งกุลานะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ เพชรยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านด้วยที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ตัวนี้ไซส์ประมาณ 4 ตัวโลครับ 2 ขีดครึ่งถึง 3 ขีดนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ